ไปน้องอ้อย สวัสดีครับ ถึง เวลาที่ต้องไปใส่ปุ๋ยข้าวแล้วครับ จะไปใส่ยูเรียก่อนนะครับ รอบแรกนะครับ ปุ๋ยแค่ นาแค่ไร่หนึ่ง หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ ไปเดี๋ยว
นั่งไหนเนี่ย
นั่งข้างนี้แหละ จะเอารถพ่วงไปนะครับ เพราะว่าทางเข้ามัน เป็นทางคอนเกิบ นั่งข้างหลัง นั่งหน้าไม่ได้แล้วมันขับยาก เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ
หออุ้มหลุมหออุ้มหลุม
โอ้โห เนี่ยทางคอนเกิบ ไม่ใช่คอนกรีตนะคอนเกิบ รถ รถขนหญ้า น่าจะตัดเสร็จแล้วมั้ง ตามเลยตามเลย โอ้ตัดเอาแต่นี่นี่วะนี่ หรือทั้งเครื่องน้ำโอ้ทั้งเครื่องน้ำ ว่าแต่เอาแต่ทั้งขางนี่ได้เต็มรถดิ แค่นี้นะ ว่าที่อยู่ในรถน่ะ ก็ได้หลายตัวนี่
นี่คือทางไปทุ่งนา
โอ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว เราก็เทกองไว้ที่เดียวเดี๋ยวมันก็ละลายออกไปเอง
นี่คือทุ่งนาของเรานะคะ
หนึ่งไร่หนึ่งงาน ปีนี้ข้าวสวยครับน้ำมาเร็ว เดี๋ยวกินน้ำหวานเอาแห้งก่อน ไปหาถุงเท้ากับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถุงเท้ากั้นบ่หอยกับบ่มีเกิบบูทกับบ่มีอู้อนาถาแห้งมา เฮ็ดไปเฮ็ดมาอนาถาไปเรื่อยเลยนี่ มันย้อนแสงบ่หนูทางถ่ายอยู่นี่ เห็นไหม
เห็นอยู่
เหรอ คันบ่เห็นหนูไปนั่งอยู่เฮือนยายเบี้ยหนูก็ถ่ายรูปมา
เห็น
เห็นก็เห็นเอานี่ น้ำหวาน นั่งในร่ม ก็ไม่มีแถวนี้ไม่มีร่มหมอลำคนนี้ลำอย่างเดียว ฮะ ว่าสิเอาสัก10 15 20ปุ๋ยผู้ใดนี่หม้องเดียวนี่ เนาะปีนี้น้ำมาเร็วงามกันแน่สุคนอยู่ คันคือซุปีนี่โอ้ยซ้ำนี่ยังแห้งขี้ดินไงกลุ่มอยู่เลย แนมมาเห็นแต่หญ้า ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนาของเรานะครับเพราะว่านาเราต่ำกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวของคนอื่นก็ไหลลงมาครับ เขาใส่ของเขาแล้วน้ำท่วมมันก็ไหลลงมาหาเรา ใส่สัก2ถังสี ก็น่าจะโอเคแล้ว เอาแล้วนะ จะไปแล้วนะ ดึงหน้ากากไอรอนแมนลงก่อน
ไปกอบกู้โลก
กอบกู้โลกนะครับ ดูอย่างดูน้ำก่อน อู้ไปเพียไฟลงมา เพียลง เราก็โพะโพะโพะไป โอ้ยเดี๋ยวถอดไอรอนแมนก่อน น้ำไหลยากยาก
กลับเข้าสู่ร่าง
น้ำมันไหล ลงไปผุนน้ำโอ้ เลยหัวเข่า เดี๋ยวเอาอีกครึ่งถัง ปุ๋ยมันเก่านะครับปุ๋ยปีที่แล้วไม่รู้จะดีเหมือนพระเก่าหรือเปล่า อันไหนหนูกิน เฮ้ย
เดี๋ยวดูก่อนหนูบ่ได้กินเยอะ
เออ
เออบ่เป็นหยังเราเป็นพ่อลูกกันเรา กินได้
ไปหน้าลงโรงพักนั่นบ่
ก็แล้วแต่
ถ้ามันไม่มืดนะ ปกติพ่อใส่เร็วกว่านี้นะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันเร็วไม่ได้แล้ว มันเหนื่อยนะครับ การทำงานนี่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ หวานตรงไหนแล้วนี่ เอา
บนท้องฟ้า ได้มา
เดี๋ยวนี้เอาเยอะๆหน่อยเพราะว่า คนเห็น มองได้คนมาเห็นเนี่ยไปหลายๆครับพี่น้องเขาสิได้ว่าเขาต้องห้องน้ำ โอ้ยจะมันมีแผน อ่ะพอนี้ เดี๋ยวไปว่าหนึ่ง ตรงทาง ตรงนี้เราจะยืนวางข้างบนเลย โอ้บึ้งตัวนี้ มีหญ้าบึ้งด้วย เหลือนิดหน่อยใส่ให้หมดไป คำเทศถิ่มเลย นี่มา FC มันเบิ่งนี่ ข้าวบางๆก็เป็น
ไหน
เขาเรียกอะไร เพี้ยไฟ เนี่ยมันเป็นไหม้ใน ไหม้เป็นหย่อมๆมันเป็นแค่หย่อมเดียวเนี่ยครับ นี่คือเพี้ยไฟกินเพี้ยไฟลง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยนานี้เสร็จแล้วนะครับ
จบคลิป
เอาไว้ พบกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะไปดูข้าวนานู้นต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ